Tesla Cybertruck แนวคิดมาจากอะไรในการออกแบบรถ น่าแปลกใจกันไหมครับว่าทำไม Tesla ถึงได้ออกแบบแตกต่างจากกระบะยี่ห้ออื่นมากขนาดนี้ กระบะคันอื่นๆทั่วไปก็จะมีลักษณะโค้งมนหรือรูปร่างธรรมดาทั่วๆไป คือขึ้นโครงแล้วก็เอามาชุบสี วัสดุก็ไม่ต้องแข็งแรงทนทานอะไรมาก ก็เป็นเหล็กธรรมดามาขึ้นรูป แต่กระบะของ Elonmusk นั้นไม่ใช่แบบนั้นเลย Elonmusk ได้เคยทวิตเผยเหตุผลที่ดีไซน์ต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าเครื่องจักรที่เขามีในปัจจุบันยังไม่สามารถปั๊มขึ้นรูปโลหะสแตนเลสชนิดแข็งพิเศษที่ใช้ในรถชนิดนี้ได้ Ultra Hard 30X Stainless Steel มิฉะนั้นเครื่องขึ้นรูปก็จะพังไปเลย โหดจัดๆเลยนะครับ หรือมองอีกมุมหนึ่งอย่างกับไม่ใช่รถกระบะเลย มันเหมือนกับจะหลุดออกมาจากอวกาศโลกใดโลกหนึ่ง หรือว่าเขาจะทำมาเพื่อวิ่งบนดาวอังคารก็เป็นได้ เพราะว่า Cybertruck นั้นสามารถวิ่งลุยได้ทั้งถนนที่มีแอ่งน้ำหรือว่าน้ำท่วม หรือว่าทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ทนต่อการกันกระสุนที่ตัวถังและกระจกรอบคัน แม้แต่การลากของหนักๆขนาด 4-5 ตัน เทสลาเคยได้ทำการแข่งเอารถกระบะฟอร์ดธรรมดามาลากรถแบ็คโฮเปรียบเทียบกับ Cybertruck ผลปรากฏว่าฟอร์ดเครื่องยนต์ถึงกับไหม้ออกมา แต่กระนั้น Cybertruck สามารถลากได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น และรวดเร็วกว่าเหมือนเป็นเรื่องง่าย ว่าแต่ทำไมเขาถึงออกแบบแบบนั้น มันมีแนวคิดอะไรเหรอ ที่ทำรถกระบะธรรมดาธรรมดาไม่ได้แล้วหรือไง เขาออกแบบแบบนั้นมันได้รับแรงบันดาลใจจากอะไร วันนี้เราจะรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลกว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Cybertruck แล้วจะมาคุยกับเพื่อนๆ เพื่อแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ข้อแรกนะครับ หรือว่าเขาต้องการที่จะเอามาเข้าทีมกับหุ่นยนต์ AI ของทาง Tesla กันนะครับ เพื่อสร้างโลกอนาคตอย่างแท้จริง จนมีคลิปไวรัลใน TikTok นะครับ ที่มีคนทำหุ่นยนต์ถ่ายคู่กับทางรถของทาง Tesla Cybertruck ออกมา ซึ่งการออกแบบนั้นบางคนเนี่ยก็นึกไปถึงหนังเรื่อง The Terminator เหมือนกับรถยนต์มันกันกระสุน หุ่นยนต์ในหนังมันก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ในหนังเรื่องคนเหล็กต่อสู้เพื่อชาวโลกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ หุ่นยนต์ AI เนี่ยซึ่งทาง Tesla กำลังออกแบบเป็นหุ่นยนต์เพื่อที่จะมาใช้ในโรงงานผลิตรถของเขา หรือบางทีอาจจะมาทดแทนคนงานในช่วงเวลาที่ขาดแคลนก็ได้ หรือบางคนคิดถึงขนาดว่า Tesla คันนี้เนี่ยคล้ายๆทีมของหนังเรื่อง Star Wars กันเลยทีเดียว ถึงขนาดมีแฟนคลับเนี่ยวาดภาพ render ออกมาจากจินตนาการของพวกเขาเหล่าสาวกเทสลาเนี่ยเขามองว่าไฟหน้าที่เป็นเส้นยาวประกอบกับฉากที่เขาถ่ายทำโฆษณาเหมือนกับว่าถ่ายที่ทะเลทราย คล้ายกับฉากในหนังเรื่อง Star Wars ขนาดมีคนหยิบเอาตัวละครของ Star Wars มาแปะรูปคู่กับทาง Tesla Cybertruck ดูแล้วเป็นการออกแบบที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังจริงๆนะครับ กระแสเรื่องการออกแบบนั้นยังไม่จบนะครับ บางคนเนี่ยมโนคิดถึงขนาดว่า Elon เนี่ยดีไซน์เลียนแบบรถที่ชื่อว่า DeLorean ในหนังเรื่อง Back to the Future ชื่อไทยก็คือเจาะเวลาหาอดีต ที่เคยดังเป็นพลุแตกสมัยเราเด็กๆ ของสตีเวนสปีลเบิร์กรูปร่างของรถเดโลเรียนมีตัวถังที่เป็นสีเงินด้าน แล้วไม่มีการทำสีซึ่งมีความคล้ายกับตัวถังของ Cybertruck จึงเป็นที่ฮือฮาในโลกของโซเชียลของต่างประเทศเป็นอย่างมาก ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองกดค้นหาจาก Google กันได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยถึงขนาดเอาภาพเนี่ยของเครื่องยนต์สกรีนไปแปะไว้ที่หลังกระจกรถ ให้คล้ายกับว่ามีเครื่องยนต์เหมือนกับในหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ดีนะครับที่ Elon ไม่ได้มาโฆษณาว่ารถแข็งแกร่งขนาดเอาไปวิ่งบนดาวอังคารได้ เพราะว่า spacex ของเขานั้นเป็นบริษัทเอกชนรายแรกในสหรัฐอเมริกา ขนาดที่ว่า NASA ยังต้องมาทำธุรกิจร่วมกับเขา เพราะว่าเงินทุนที่ไปทำนอกโลกนั้นใช้เงินทุนมหาศาลกันเลยทีเดียว โดย NASA นั้นจ้าง spacex ต่ออีกทีเหมือนกันเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพราะว่าทาง spacex นั้นใช้เงินทุนในการออกไปนอกโลกได้ถูกกว่าทาง NASA นั่นเอง ความคิดในการทำรถกระบะในรอบนี้ เลยกลายเป็นอะไรที่มันล้ำๆไปสักนิด อย่างว่านะครับ Elon น่ะเขาเป็นคนที่มีความคิดนอกกรอบ ขนาดทำอะไรนอกโลกก็ทำมาแล้ว ข้อต่อมานะครับ ในขณะที่ elonmusk ไม่ค่อยได้ออกแบบอะไรใหม่ๆเลยในช่วงหลังๆ มีแต่เล่นการตลาดลดราคาแล้วก็ลดราคาไปเรื่อยๆ แข่งกับ ev จีน มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ทำแต่สงครามราคา Elon อาจจะฉุกคิดได้ว่าถ้าเกิดเขาออกแบบรถกระบะทั่วไปสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องแพ้ทาง byd และโดนตัดราคาเหมือนเดิม สู้ Elon ทำอะไรใหม่ๆจะดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเขามัวแต่ทำสงครามราคากับ ev จีนก็มีแต่แพ้กับแพ้ เลยต้องการทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมแล้วก็เหนือกว่าค่ายจีน ให้ทำเลียนแบบได้ลำบากหน่อย เพราะอย่างน้อยๆ Cybertruck ก็เน้นขายในเฉพาะอเมริกา ซึ่งเป็นชาติผู้นำของโลก ได้ยอดขายเยอะยังไงก็ดูมีภาพลักษณ์เหนือกว่าแบรนด์จีน การผลิต Cybertruck นอกจากช่วยกระตุ้นราคาหุ้นของเทสลาแล้ว ยังได้จุดชนวนข้อถกเถียงเรื่องรถบรรทุกไฟฟ้า เป็นผลงานอัจฉริยะหรือความโอหังของ Elon กันแน่ ข้อต่อมานะครับ นวัตกรรมใหม่ๆ ควรจะมีออกมาทุกๆ 5 ปี ซึ่งตอนนี้ Elon คิดว่าถึงเวลาของเขาแล้วที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเป็นการฉีกกฎเกณฑ์ของบริษัทตัวเอง ซึ่งเขาก็สามารถสร้างกระแสในโซเชียลได้พอสมควรเลยนะครับ ถึงจะบอกว่า Cybertruck มันดูยังไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่ ดูเหลี่ยมๆ ดูไม่ค่อยสวย แต่ว่ามีต่างประเทศนะครับ ได้ render ของ Cybertruck กันเล่นๆ มันดูล้ำมากมายเลยจริงๆนะครับ หรือว่าอีกนัยหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถสร้างกระแส Cybertruck ให้คนสนใจได้มากมายเลยจริงๆนะครับ เลยมีนักออกแบบ Creative Design จับมาโหลดล้อใส่ชุดแต่งทำให้ Cybertruck นั้นดูมีสีสันดูเท่ดูสะดุดตา แล้วดูน่าสนใจขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองแนวคิดของต่างประเทศที่มีต่อ Tesla และเหตุผลที่สร้าง Cybertruck ขึ้นมา Cybertruck นั้นกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ มีกระแสว่ายอดจองนั้นถึง 250,000 คัน ถึงแม้จะมีปัญหานิดหน่อย ล่าสุดมีการ recall คืนเล็กน้อย แต่ว่าเป็นปัญหาสำหรับแป้นเหยียบซึ่งคิดว่าน่าจะแก้ไม่ยากนะครับ บางทีคนไทยอาจจะยังเข้าไม่ถึงก็ได้ครับกับศิลปะของ Elon แล้วก็ต่างประเทศ แต่เหตุผลที่แอดพูดมาเนี่ยชาวต่างประเทศคิดว่ามันเป็นศิลปะแบบย้อนยุค ไม่ว่าจะเป็น Star Wars หรือว่าธีมของ Back to the Future ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องตามมาดูต่อไปว่ายอดขายของเจ้า Cybertruck นั้นจะไปได้ไกลแค่ไหนจะขายดีหรือไม่ แต่ว่ามีชาวเน็ตในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ทำรูปไว้แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ Star Wars หรือว่า Back to the Future นะครับ แต่เป็นแบบนี้ครับ ยังไงวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ จบบทความเรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ แล้วยังไงพบกันที่บทความหน้านะครับ สวัสดีครับ